สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้ขอนำบทความเช็คเครื่องภาค Software มาบอกกันหน่อย โดยเมื่อซื้อ notebook ในงาน Commart แล้วก็อย่าลืมกัน โดยดูกันว่าสเปคที่ได้รับมาเนี่ยถูกต้องกับตามที่เราได้สั่งจองหรือตรงกับสเปคที่ประกาศขายไว้หรือไม่นะฮะ เริ่มกันที่ CPU-Z ตรวจสอบสเปค CPU RAM แล้วก็ Mainboard เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายมากมายครับ เอาไว้ตรวจสอบสเปคอย่างละเอียดแบบไม่หมกเม็ด มีความเชื่อถือได้เป็นอย่างดี โดยก็จะบอกสเปคของ CPU แบบละเอียด โดยเพื่อนๆสามารถสังเกตส่วนของ Specification เพราะว่าตรงนั้นจะบอกรุ่นของ CPU ในเครื่องเราครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนของสเปค Mainboard แล้วก็สเปค RAM และก็บอกถึงความจุของ RAM อีกด้วย ต่อมาเป็น GPU-Z ครับ ตรวจสอบสเปคการ์ดจอ โดยรุ่นของการ์ดจอก็จะมีบอกบริเวณด้านบนสุดครับ หรือก็คือ Name ส่วนของ Memory Type แล้วก็ Memory Size เนี่ยให้ตรงกับโบรชัวร์รุ่นที่เราตกลงกันไว้ ต่อมาเป็น Nero Info 2 เรียกว่าตรวจสอบไดรฟ์ DVD สิ่งที่ตรวจสอบหลักๆ ก็คือความเร็วที่สามารถเขียนแผ่นได้ครับ หรือสามารถเขียนแผ่นชนิดใดได้บ้าง ซึ่งใน driver ของบางเครื่องที่มีราคาถูกๆหน่อยอาจจะไม่มีฟังก์ชันนี้ ต่อไปเป็น HD Tune ตรวจสอบฮาร์ดดิสก์หรือ HDD โดยโปรแกรมสามารถแสดงความจุของฮาร์ดดิสก์ขนาดบัฟเฟอร์ แล้วก็รูปแบบการเชื่อมต่อ หลักๆ ก็คงต้องดูในส่วนของความจุครับว่าตรงกับสเปคหรือไม่ นอกจากนี้ยังตรวจสอบ Bad Sector หรือว่า Error ได้อีกด้วย ถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยจะแสดงเป็นสีเขียวเหมือนดังภาพนะครับฮาร์ดดิสก์ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้ามีปัญหาก็จะมีจุดๆสีแดงผสมนะฮะ ต่อมาเป็น Hardware Monitor ตรวจสอบอุณหภูมิเครื่อง ดูว่าเครื่องมีอุณหภูมิมากน้อยแค่ไหนครับในตำแหน่งเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบองศาเซลเซียสแล้วก็องศาฟาเรนไฮต์และที่สำคัญอุณหภูมิต้องไม่ส่งถึงประสิทธิภาพของเครื่อง ปิดท้ายด้วย Dead Pixel Tester ตรวจสอบ Dead Pixel บนจอภาพครับ แปลกันตรงๆ นั่นก็คือจุดตายหรือว่าจุดเสียนั่นเองบนจอ LCD ของเรา และหวังว่าบทความนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe สวัสดีครับ